ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเองนะครับ Trader and Gamer วันนี้นะครับผมก็มี build มาทำการแนะนำเพื่อนๆอีกเหมือนเดิม ตัว build นี้นะครับมีชื่อเสียงเรียงนามว่า build อัสนีเยือกแข็งนะครับ ก็เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนะครับ ผมได้ค้นพบว่ามีเพื่อนๆบางคนนะครับ ได้เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม แต่ว่าไม่ได้กดติดตามให้กันนะครับ ก็อยากจะขอร้องเพื่อนๆนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชม ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมหน่อยนะครับ เพื่อที่ตัวผมจะได้มีกำลังใจ แล้วก็ เพื่อที่ช่องเล็กๆของผมนะครับ จะได้เติบโต ต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ กดกันเรียบร้อยแล้วก็ไปรับชมเนื้อหาในคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยนะครับ ก็สำหรับสิ่งที่จะเป็นสำหรับตัว build อัสนีเยือกแข็งนะครับ นั่นก็คือดาบที่ชื่อว่าดาบเกล็ดมังกรนะครับ ซึ่งเป็นดาบคาตานะ ซึ่งตำแหน่งของตัวดาบอยู่ตรงไหนเพื่อนๆนะครับ เปิดแผนที่ขึ้นมากันเลย ก็ตัวดาบนะครับจะได้มาจากการเอาชนะบอสตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวบอสตัวนี้ จะอยู่ที่ทะเลสาบเสื่อมสลายนะครับ ก็อยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับแถวๆนี้ครับให้เพื่อนๆทำการวาร์ปไปที่พรสักพรหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรระเบียงใหญ่หรือจะเป็นพรชายฝั่งทะเลสาบเสื่อมสลายก็ได้ครับ แล้วให้ทำการวิ่งไปหรือว่าจะใช้ตัวเถ้าสงครามก้าวสุนัขล่าเนื้อ เข้าไปเอาก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ตัวเถ้าสงครามก็โดน nerf ไปแล้วก็อาจจะใช้งานยากกันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ ก็ให้ไปที่บริเวณนี้ไปพร้อมกันเลยครับผม ก็เมื่อเรามาถึงบริเวณที่ผมบอกแล้วนะครับ ก็จะเห็นบอสนอนอยู่ข้างหน้านะครับ ให้เราทำการเข้าไปใกล้ๆบอสนะครับ เพื่อ กระตุ้นให้บอสตื่นนะครับผม แล้วค่อยพยายามลากบอสมาที่ บริเวณพื้นที่โซนนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่พอให้เราสามารถยืนสู้กับบอสได้ แต่ว่าก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน นะครับผมก็ต้องใช้ความพยายามในการเอาชนะให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ตัวดาบมาใช้งานกันนะครับ ไป ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับทำการเอาชนะบอสได้แล้วก็จะได้ดาบมาครอบครองนะครับผมดาบเกล็ดมังกรของเรา ก็ตัวดาบนะครับจะมีตัว skill หรือว่าเถ้าสงครามชื่อว่าดาบอัสนีเยือกแข็งนะครับ ซึ่งผมก็เอาชื่อนี้นะครับมาทำเป็นชื่อของ build ซึ่งตัว skill นี้นะครับจะใช้ FP ต่อครั้งที่ 25 หน่วย ส่วนรูปแบบการใช้งานจะเป็นประมาณไหน เพื่อนๆไปรับชมพร้อมกันเลย นี่นะครับจะเป็นการเรียกสายฟ้าลงมาที่ดาบแล้วก็ฟาดลงไปที่พื้นหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตัวดาบของเราจะติด buff สายฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นเวลา 20 วินาที ก็เดี๋ยวผมจะทำการใช้ให้ดูอีกรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นท่าที่ทำให้ดาบของเราเท่ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเปลือง FP นิดหน่อยนะครับผม 25 หน่วยต่อครั้งเลย ก็ตัวดาบอัศนีเยือกแข็งนะครับ จะเป็นท่า buff อาวุธนะครับ แต่ว่าก็จะมี damage ด้วยนะครับ ตอนที่เราทำการใช้สายฟ้า ฟาดลงไปที่พื้นนะครับผมก็สามารถทำ damage ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงมาก แต่สิ่งที่น่าสนใจของท่านี้นะครับนั่นก็คือการ buff อาวุธของเรา ด้วยการเพิ่มค่าสายฟ้าเข้าไปถึง 130 หน่วย แล้วก็เพิ่มความสามารถในการติดสถานะเยือกแข็งนะครับ ให้อาวุธของเราที่ 80 หน่วย ก็พลังโจมตีก่อน buff กับหลัง buff เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าค่าพลังโจมตีก่อน buff ของผมอาวุธมือขวาหมายเลข1อยู่ที่ 482 หน่วยนะครับ ถ้าผม buff ด้วยดาบอัศนีเยือกแข็งแล้วจะเป็นกี่หน่วยไปรับชมกันเลย ก็จะเห็นนะครับว่าพลังโจมตีหลังจาก buff แล้วจะขึ้นมาเป็น 612 หน่วยนะครับ ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรเลย แถมเรายังได้ตัวสถานะเยือกแข็ง ติดมาด้วยนะครับถึง 80 หน่วยถือว่าสูงมากนะครับผม ตีแป๊บๆก็ทำให้ศัตรูติดสถานะเยือกแข็งได้แล้ว และนั่นนะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมนะครับแนะนำให้เพื่อนๆทำการติดตั้งคาตานะที่มือซ้ายอีกเล่มนะครับ แล้วก็ทำการปรับคุณสมบัติของเถ้าสงครามนะครับให้เป็นเลือดออก เพื่อที่จะทำให้ตัวละครของเรานะครับ สามารถสร้างสถานะผิดปกติได้ถึง 2 อย่าง นั่นก็คือน้ำแข็งกัดแล้วก็เลือดออกนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยรับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพวกดาบเลือดเย็นมาแล้วครับ ก็จะเห็นว่าสามารถสร้างความเสียหายกับศัตรูได้ค่อนข้างสูงเลยครับ2สถานะผิดปกตินี้ ก็มาต่อกันในส่วนของการอัพค่าสถานะนะครับ ตัว build นี้นะครับจะมีค่าสถานะหลักๆอยู่ด้วยกัน 3 ค่า นั่นก็คือค่าพลังชีวิตนะครับ ค่าความทนทาน และก็ค่าความชำนาญนะครับ ในส่วนของพลังชีวิตนะครับ ผมก็แนะนำว่าอัพราวๆ30 หน่วยเป็นอย่างต่ำกำลังดีนะครับ เพราะว่าตัวละครของเพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่ถูกศัตรูโจมตีตายในครั้งเดียว ส่วนค่าความทนทานนะครับ ผมแนะนำว่าอัพราวๆ25 หน่วยเป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะว่าตัวละครของเพื่อนๆใช้เป็นคาตานะคู่ ก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างเปลือง stamina พอสมควร ก็จำเป็นต้องอัพให้เพียงพอนะครับ จะได้มี stamina ใช้งานได้ อย่างไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ถ้าอัพไปเยอะก็จะสามารถสวมใส่น้ำหนักอุปกรณ์ได้สูงๆทำให้สามารถสวมใส่ชุดเกราะดีๆได้นะครับ ในส่วนของค่าความชำนาญนี้จะเป็นค่าสถานะหลักของตัวบิวเพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้ตามที่ต้องการกันเลย มาต่อกันในส่วนของชุดป้องกันแล้วก็ตัวเครื่องรางนะครับ ตัวชุดป้องกันผมก็แนะนำว่าพยายามใส่ชุดป้องกันให้ได้ค่าพลังป้องกันให้สูงที่สุดนะครับ โดยที่น้ำหนักอุปกรณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ส่วนเครื่องรางนะครับยังคงเป็น3ชิ้นหลักเหมือนเดิมนั่นก็คือเครื่องรางเต่าเขียว พระกรุณาพฤกษาทองตะประทับผู้พองรัตกรหรือว่าตะประทับรัตกรนะครับ ส่วนเครื่องรางเพิ่มเติมที่อยากจะทำการแนะนำนะครับก็คือเครื่องรางกรงเล็บนะครับ เพราะว่าตัวคาตานะคู่นะครับจะเป็นอาวุธที่สามารถทำการกระโดดโจมตีได้ค่อนข้างรุนแรง ผมจึงแนะนำว่าให้ทำการกระโดดโจมตีเป็นหลักก็ดีนะครับทำให้เราสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงเลย ถ้าเราใส่ตัวเครื่องรางกรงเล็บเข้าไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ เมื่อทำการกระโดดโจมตี ส่วนเครื่องรางอีกตัวนะครับนั่นก็คือตาดาบติดปีกนะครับ เพราะว่าตัวคาตานะคู่นะครับก็จะเป็นอาวุธที่สามารถโจมตีต่อเนื่องได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับ ก็ถ้าเราใส่ตาดาบติดปีกก็ทำให้เราสามารถโจมตีต่อเนื่องได้รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม สำหรับสไตล์การเล่นของตัว build นี้นะครับ จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมคือการเข้าไปประชิดศัตรูนะครับ แล้วก็ทำการ buff ดาบของเรานะครับ ด้วยท่าดาบอัศนีเยือกแข็งนะครับ แล้วก็ให้ทำการโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆนะครับ จนศัตรูติดสถานะน้ำแข็งกัดนะครับ ผมแล้วก็ตอนที่เราติด buff ตัวดาบอัศนีเยือกแข็งนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรง แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ทำตามที่ผมแนะนำนั่นก็คือทำการติดตั้งคาตานะอีกเล่มนะครับ แล้วปรับคุณสมบัติของ อาวุธนะครับ เป็นเลือดออกก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถโจมตีติดเลือดออกได้ด้วยนะครับ ในระหว่างที่เราทำการโจมตีต่อเนื่อง ก็ไปลุยพร้อมกันเลยนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสไตล์การเล่นของตัว build นี้ ก็มาต่อกันในส่วนของการตีบวกนะครับ ตัวดาบเกล็ดมังกรนี้นะครับ จะใช้หินแร่สีขาวในการตีบวก ถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้ดาบเล่มนี้เล่มเดียวก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการตีบวกนะครับ ส่วนใครที่ใช้เป็นคาตานะคู่หรือว่าเป็นคาตานะอีกเล่มที่มือซ้ายนะครับ ก็ถ้าใช้เป็นตัวอุจิคาตานะหรือว่าเป็นตัวเขี้ยวยาวนะครับ ก็จะใช้หินแร่สีเหลืองในการตีบวก ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการแย่งหินแร่ในการตีบวกกันระหว่าง2อาวุธนะครับแต่ถ้าใครใช้เป็นอาวุธพิเศษชิ้นอื่นก็อาจจะต้อง เลือกดีๆนะครับ ว่าจะตีบวกอาวุธชิ้นไหนเป็นหลักนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการตีบวก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอข้อมูลของ build อัสนีเยือกแข็งนะครับผมก็ถือว่าเป็น build คาตานะคู่อีก build หนึ่งนะครับที่เล่นค่อนข้างสนุกเลย เพราะว่าเกมนี้คาตานะก็ต้องยอมรับนะครับว่าค่อนข้าง OP พอสมควร ซึ่งดาบเล่มนี้ก็จัดว่า OP ในระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะมีข้อเสียอยู่เรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัว buff ของดาบนะครับอยู่แค่ 20 วิก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผมก็ท้ายคลิปนะครับยังคงมีการ ใช้ build นี้นะครับสู้กับบอสเหมือนเดิมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมเพื่อศึกษาแนวทางได้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากไลน์สายมีด Challenger ด้วยนะครับก็ตอนนี้นะครับผมได้เดินทางมาพบกับเจ๊ใหญ่ของเกม Elden Ring แล้วนะครับนั่นก็คือ Malenia Blade of Miquella นะครับก็ตอนนี้กำลังพยายามสู้เพื่อเอาชนะให้ได้นะครับผมก็ ฝากเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ช่องเล็กๆของผมนะครับ จะได้เติบโต อย่างยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อที่ตัวผมจะได้มีกำลังใจด้วย ก็ยังไงวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในบิวถัดไป สวัสดีครับ